ฮิมพุ้น ไปตางฮิมพุ้น สายการบินเตวดามีหั้นลอ <laughs> เดี๋ยวเตวดาจะมีลูกเล่นนะ จะจี๊ละ จะจี๊ละ ถอยหื้อกำนึ่ง บ่จี๊สักกำ อย่า <laughs> เตวดาเปิ้นมีลูกเล่นเนี่ยนะ บ่ใจ้ว่าเตวดาเหาะเหินเดินอากาศลงมาแล้วมาจุดเลย บ่ใจ้นะครับ ถ้าอั้นเตวดาปลอม แต่เตวดาตั๋วนี้มีลูกเล่นนะเว้ย ดึงเดี๋ยวลงมาจะจุด จะจุดแล้ว บ่จุดสักกำเนี่ย ลืมเนี่ย พูดเตวดาถอยปิ๊กไปเลยอะ <laughs> ครับ เอาใจ๋ก่อน <laughs> ได้ไหมฮะ ไปได้อยู่ จะไปดูไปผ่อได้ไปอย่างเนาะ วาระสุดท้ายเดี๋ยวมันเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตร่างกายมนุษย์คนเฮา เกิดมามันก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่ ใผก็ต้องก็ว่า เดี๋ยวเขาก็ว่าแล้วเนาะ มีตางใดไปตางใดหมด อู้ ตั้งแท้เลย เจ็บปวดลำคอแหงนพอ มันตั้ง <laughs> ขึ้นซื่อเหยียดเลย แบบนี้เราปล่อยเข้าบ่วงไม่ได้ <laughs> ไปดูได้นะครับ ไปดูสรีระคนต๋าย เปิ้นว่าดูไปคือดูไปแล้วก็คือพิจารณาผ่อว่า เออ เฮ้ยนะ คือปลงอนิจจังสังขารเนี่ยเนาะ นะครับ คนเฮาตึงวันนี้นะครับ บ่ว่าใผสักคนนะครับ เมื่อถึงคราววาระตี้จิตมันหลุดลอยออกจากร่าง สรีระสังขารมันก็เหมือนกับท่อนไม้ท่อนนึ่งตะอั้น พี่น้องเอ๋ย นะครับ ท้ายที่สุดแล้วสรีระสังขารนั้นก็จะกลับ